กลับมาช่วงที่ สอง ของเจาะโลกบันเทิง E-Insight นะครับ ช่วงนี้เรามีเรทค่าตัวนะครับของดาราสาวๆบ้านเรานะครับที่รับเล่นละครต่อตอนแพงที่สุดนะครับ สิบ อันดับแรกมาให้ได้อัปเดตกันครับคำว่าต่อตอนก็คือ หนึ่ง วันที่เราได้เห็นเธอแสดงนั่นเองครับ
เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ได้แก่นางเอกหน้าใสขวัญใจแฟนคลับ เอ็น วาย ยาย่าอุรัสยา สาวยาย่าแจ้งเกิดมาจากละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา ล่าสุดเล่นละครมาแล้ว เจ็ด เรื่อง ผลงานที่ทำให้เจ้าตัวคว้ารางวัลเมขลามหาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาได้ คือธรณีนี่นี้ใครครอง ส่วนค่าตัวล่าสุดของนางเอกตากลมรายนี้อยู่ที่ตอนละ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้า อันดับที่ เก้า ได้แก่นางเอกหน้าหวานจากวิกคู่แข่งอย่างสาวมินพีชยา สาวมินแจ้งเกิดมาจากละครจักรจักรวงวงก่อนจะดังสุดๆในปิ่นอนงที่ประกบกับเวียศุกลวัฒน์โดยค่าตัวของสาวมินล่าสุดปีนี้อยู่ที่ตอนละ ห้าหมื่น บาทค่ะ อันดับที่ แปด ตกเป็นของนางเอกสาวที่มาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ แพนเค้กเขมนิจซุปตาหน้าหมวยดีกรีนางแบบโลกรายนี้ นอกจากผลงานละครแล้ว งานโฆษณายังรุมจนถูกยกให้เป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกหนึ่งคน เรทในการปรากฏตัวในละครของเธอต่อตอนจึงไม่ใช่เล่นๆ เจ็ดหมื่น บาทคือเรทราคาอัปเดตในปีนี้ค่ะ อันดับ เจ็ด และอันดับ หก ค่าตัวพอกันที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอน ได้แก่ม่ายสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ และคุณแม่ยังสวยแอปทักษอร นางเอกสองคนสองคมคู่นี้ต่างคาแรคเตอร์ แต่ฝีไม้ลายมือไม่ต่าง แรงเงาคือผลงานที่ทำให้เจนนี่ขึ้นสู่จุดสูงสุด ส่วนใจร้าวก็ทำเอาคอละครเสียน้ำตาให้กับแอปกันทั้งประเทศ มาถึงอันดับที่ ห้า รายนี้สุดจัดจ้านทั้งในจอและนอกจอ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าของฉายา ปากปลาร้าหน้าเป๊ะ พลอยเชอร์มาน รายนี้รับบทไหนไม่เคยทำให้คอละครผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นบทร้ายอย่างน้ำหวานในระบำดวงดาว บทแม่หญิงผู้สูงศักดิ์อย่างเรไรในขุนศึก ไปจนถึงร้ายจนคนรักอย่างกระราดในสามีตีตรา ค่าตัวของเธอคนนี้จึงขยับมาอยู่ที่ แปดหมื่น บาทต่อตอน อันดับ ห้า และอันดับ สี่ สอง อันดับนี้ก็มีเรทค่าตัวอยู่ประมาณเดียวกัน คือ แปดหมื่น บาทเช่นกัน ได้แก่คุณนายนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี คนนี้แจ้งเกิดมาจากวิกหมอชิด ผลงานเด่นก็มีทั้งปอบผีฟ้า อีสารวีช่วงโชติ จากนั้นก็ย้ายมาประสบความสำเร็จสูงสุดกับวิกพระรามสี่ ในบทของอีลำยองในทองเนื้อเก้าส่วนอีกคนได้แก่นางเอกเจ้าบทบาทเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสม รายนี้ก็ทำเอาแฟนๆอินมาแล้วทั้งในอุ้มรัก สวรรค์เบี่ยง สูตรเสน่หาและล่าสุดแอบรักออนไลน์นั่นเองค่ะ มาถึงอันดับที่สอง รายนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือนางเอกแฟชั่นนิสต้าตัวจริง ชมพู่อารยาที่แม้จะก้าวสู่วงการมาจากวิกเจ็ดสี แต่ถึงจุดสูงสุดของอาชีพกับวิกสาม ผลงานโดดเด่นของเธอคนนี้มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทรายสีเพลิง สามีกำมะลอที่รัก ไปจนถึงอันโกะกลรักสตรอเบอรี่ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดต้องยกให้กับเปรยาจากดอกส้มสีทอง ค่าตัวของสาวชมล่าสุดตกอยู่ที่ตอนละ หนึ่งแสน บาทค่ะ และนางเอกละครที่มีค่าตัวสูงสุดอันดับหนึ่งต้องยกให้กับซุปตาขึ้นหิ้งอัมพชราภา รายนี้แจ้งเกิดและโด่งดังมากับวิกหมอชิด ผลงานที่ครองใจแฟนละครมีนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นรากนครา คมพยาบาท นางสาวจริงใจกับนายแสนดี เมียหลวง แจ๋วใจร้าย พระจันทร์ลายพยัคฆ์และล่าสุดกับบทฝาแฝดในพราวปัจจุบันอ้ำขอรับละครแค่ปีละเรื่อง ก็เลยไม่รู้ว่านี่คืออีกปัจจัยที่ทำให้ค่าตัวของนางเอกหมายเลขหนึ่งรายนี้ พุ่งไปถึง สองแสน บาทต่อตอนด้วยหรือเปล่านั่นเองค่ะ
ใครที่ยังพอจำเรทค่าตัวถ่ายโฆษณาของสาวอ้ำเมื่อวีก่อนได้นะครับนำมารวมกับเรทค่าตัวถ่ายละครในวันนี้ก็คงจะไม่สงสัยเลยนะครับว่าทำไมสาวอ้ำเธอถึงทั้งสวยและรวยมากนั่นเองครับแต่ของแบบนี้นะครับมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อนะครับกับอันดับคนบันเทิงถูกยี้เพจแอนตี้ตามแฉนั่นเองครับ